สาบายดีทุกคนวันนี้พาทุกคนมาอยู่ที่สถานีขนส่งโดยสารสายเหนือเนาะซึ่งสถานีตอนนี้จะเป็นสถานีขนส่งทางภายในแล้วกั้งประเทศเนะาะวันนี้ก็เป็นมือสุดท้ายของอการเฮ็ดเวียกก่อนที่จะพักทรงกานะ์เนาก็เลยว่าสิพาทุกคนมาอพดตเบิง่งบรรยากาศอยู่ภายในคิวรถสายเหนือนี่ก็คือจะอยู่ติดกับถนนสีทองเนาะทุกคนทางนั้นกับคนละซอยคนละ แถวดงนาโศกเนาะตรงนี้ก็แถวนี้ก็จะเป็นแถวดงนาทองอันนี้ก็จะทอดแถวซีเกิดเนาะะทุกคนนี้เขาไปเบ้างด้านในนำกันว่าปัจจุบันนี้จะมีผู้คนเข้ามาใช้บริการอยู่ในคิวรถใายเหนือนี่น้อยหลายสัมเดีย์เดียวเขไปติดตามผู้ชมนักกันนะเพราะว่าในอาทิตย์ที่ผ่านมาและหลายคนก็จะเห็นว่ามีข่าวที่เพิ่นได้แจ้งออกมาว่าเพิ่นได้มีการปรับ ขึ้นราคา,าค่ารถโดยสารเนาทางไซเนอแล้วก็ไซใต้เนาะส่วนมันจะเป็นยังไงที่เขาไปเพิ่งนำกันแน่นอนล้วช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ว่าผักสงการลหลายๆคนก็จะลับบ้านโดยรถเมล์แล้วก็ที่มีรถไฟเนาะช่วงนี้เนะาะก็ตามความสะดวกของใครมันว่าแต่ละท้องที่รถไฟคนได้เล่นผ่านบอ่อหรือว่ามีรถเมล์ก็อีอย่างก็ อิงตามความสะดวกมาเพราะว่าแน่นอนในการซื้อปีรถไฟในช่วงนี้มันก็นค่อนข้างงงงักทางนี้จะเป็นทางด้านในนุกคนจะเป็นมองซื้อปีของเพิ่นดานที่เฮาด้ถ้าอยู่ตอนนี้จะเป็นวอนซื้อปีเข้ามาทางด้านในนี่จะเป็นหาด่ายเครื่องนะอยู่ขคมทั้งสองฟังนี่เนาะไข้เครื่องฝักของตอนเวลากลับบ้านแน่นอนก็น ต้องมีแนวหิว้วแนวถือกลับไปตอนพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ทางบ้านจากที่เอามาจุดนี้เราจะเห็นว่ามีความแตกต่างจากชุดก่อนที่เราได้มาทายค่อนข้างหลายเนาะจากที่เรามาทายจุดก่อนมันเงียบสงบเลยทุกคนจะบม่มีรถบ่บค่อยมีรถบ่ค่อยมีผู้ดโดยสารก็คือจะเห็นว่าชุดนี้การอาหารมันก็ได้เปิดปกติแล้วแหล,ว,แลวกับผู้คนก็นคือคืนเนาะเพราะว่า่วงนี้จะเป็น่วงที่ ผู้คนจะเดินทางกลับไปสเสรลมสลองบุญยี a, ่ไม่ล่ะเราบุญสงการดูบ้านเกิดตัวเองเนาะนเจจดี๋ยวาเพิ่งจะจอนกันเป็นอันนี้จะเป็นปลายบริเวณข่ายปี่เนาะจะมีตอนนี้เริ่มจากสนาคาม้วก,ก็แกนเท้าสัญญบุรีเนาะจะมีตั้งประเทศก็คือจากเวียงกันไปคุณมิง ใส่สมบูรณ์สำเนาเสียงคูวางล่ะกัเป็นเมืองน่องแฮดฮะโคงศลีบอ๋อแก้วรอบางจะมีรถตู้รถเมล์ด้วทุกคนด้วยกับจะใส่อ่าราคาแตกต่างกันสำหรับรถตู้รถเมล์เนาะก็ตามที่เอาสังเกตเบิังอยู่ในป้ายนี้เนาะเห็นว่ามีผู้คนมาแล้วถ้าซื้อปีอยู่กับค่อนข้างหลายถ้าว่าเทียบใส่ใหนมาก่อนมาก่อนมัน ผู้คนจะบ่คอยมาใช้บริการรถมีสายเหนือนิปปะในเพราะว่าปัจจุบันนี้มันมีรถไฟเราจีนเาแล้วได้แล้วเนาะแต่ว่าในช่องนี้ก็รถไฟมันก็ซื้อปีค่อนข้างยากเต็มเอื้นว่าเต็มทุกเที่ยวเลยเพราะฉะน,นั้นบางคนที่ซื้อปีไปผัานก็นจําเป็นต้องได้มาใส่รถมีรถตู้เนาะสาหรับเบื้องเที่าทายวไทยูุ่่นจะเป็นเบืออ้องตอนญุ่นจะเป็นมองห้องน้ําเนาะบริการห้องน้ําเพิ่นจะต้องได้ ขาหข,ของน้ำนาสอสมันกี้มามงนี้จะเป็นมองขายปีของบริษัทจิตประสงค์ยอดนินยมตอนนี้จะเป็นตัวแทนจำหน่ายของเพื่นเนาะจะมีมองขายปีเจ้นี้เดี๋ยวเชิพาทุกคนออกไปเบ่งบริเวณที่มันเป็นบ้อนจอดรถเพื่อที่ว่าเตรียมรถห้าผู้โดยสารขึ้นไป ให้รถเพลเกียมจะออกเดินทางเนะาะเดี๋ยวเอาออกไปเบางทางด้านนอกน้ำกันทุกคนว่า,าจะมีผู้คนหลายช่ไหมมาบริเวณนี้จะเป็นรถตู้เนาะทุกคนจะเป็นรถตู้ก้อนเนาะจะมีรถตู้ชนรายจากแล่ระยะใ,ใกล้ก็คือเมืองเฟืองท่าราชนะคามวังเบียงแก้วพลโฮงเนะะาะแต่ระยะใ,ใกล้ก็มีเราเห็นอยู่ปากหลายแล้วก็จะมีทางอา่า ขาลงเขาบางก็มีรถตู้คือกันทุกคนอันนี้จะเห็นว่ามีมันมีบุกคนมานั่งรอท่าที่เพยียมจะขึ้น,นรถเนาะก็รวมทั้งมีเจ้าของรถนําที่่นใดมารอท่าโดยสารมาครับริเวณนี้จะเริ่มมีรถมีเแล้วนะจะเป็นเขตบนจอดรถมีของคนแล้วแล้วคนจะให้จอดเป็นมองเป็นมองได้ทุกคนแต่บาิคนจะติดปลายชนี่า เเละมองแต่ละล็อกเป็นบอนจอดรถของแอขวงใดหรือว่าสายใดนะวันนี้บริเวณนี้จะเป็นเขตางเวียงเกสีเนาะเจ้าจะติดป้ายไปแต่ละล็อกแต่ละละ็อกเป็นล็อกของไปเข้า,า,ขามันเนาะคือคืออะ,ะไแบบว่าสายใดสายนะั้นนาะบ่อให้จอดปนกันเพื่อว่าบ่อให้ผู้โดยสารสับสนในการไปซอกขึ้นรถหลังจากสื่ปีแล้วเพราะ กระเซียงที่จะเห็นให้บทันรถ้าวา,าจอดบบถึคมองคะนะววรับผู้โดยสารก็ค่อนข้างหลายอยู่ทุกคนอยู่ทางด้านในตอนนี้รถมีเพิเ่งก็ได้ติดจากรอท่าเกี่ยมจะออกเราได้พ้นก็ได้จิจักรเพื่อแอร์รอท่าแล้วเนาะผู้โดยสารก็ค่อนข้างหลายเนาะคือคืนหลายทุกคนทาวเทียบส่คิปกนที่เขาได้มาอัปเดต หลังจากที่รถไฟบนได้เปิดมาช่วงระยะนั้นก็นกนค่อนข้างเป็นมาบ่ค่อยมีผู้โดยสารแต่ว่ากลับกันมาช่วงนี้ช่วงปีใหม่ลาวนี่ก่นะยังไ็ด้ยังมีผู้คนที่มานําใส่รถเมลหรือว่ารถตู้อยู่คิวรถโดยส,สารสายเหนือนี่ค่ะค่อนข้างล่าอยู่ได้ดนนทุกคนเนาะยาชีพาทุกคนรอไปสุดพุ่นแล้วค่อยสาีพาทุกคนออกไปเบิง้งมันจะมีมองจอดรถอ่อ<ม>อยู่พุ่นเนาะ ก็คือหลังจากรถมาแล้วก็จะ,จะมีวองจอดรถ,ถอยู่ทางนั้นในพุ้นบนนึงเราจะมีรถมีมาจากาสถานีตลาดเซามาจอดแล้ว,ว่ามาฮับเอาผู้โดยสารเพื่อเขาในเมืองตอน,น,นเพราะว่าสถานีตรงน,นี้ก็อยู่เป็นว่าอยู่เอานอกๆนิดน,นึงเพราะว่าในเมื่อก่อนก็จะให้เขาไปทางตลาดเซาแต่ปัจจุบันนี้มันเป็นในใหญ่เอามาทางด้านนอกก็เพื่อเป็นการระบายรถม่ให้มีความไม่แอดหลายเนาะ ทาด้านนี้จะเป็นห้องน้ำของพนนอนเดี๋ยวออกไปเลาะเบึงทางด้านในอีกเนาะทุกคนเพราะว่าทางด้านในกะค่อนข้างจะว่าไม่ว่ากว้างหลายเนาะทางสถานีคนทรงโดยสารสายเหน้านี่มาด้านนี้จะเห็นพนเฮดเป็นตึกหนึ่งน่าจะเป็นตึกบนนอนเนาะอันนี้ครับบนนี้จะเว้นบนส่ป้ายเนาะ จะเห็นว่าเิ่เนใจอ่าเป็นสีแบบสีคล้ายๆสีทะเลนะเย็นรถมีมาจอดเราทากับรถตู้เนี่ยบางคนจะเห็นรถตู้หลวงของบางรถตู้เชียงขวางเชียงขวางนี่จะมีอยู่อา่าสถานีขนส่งโดยสารสายใต้กำหีด้ทุกคนสหรับคิวรถเชียงขวางหรืออ่า,เ,อาเวียงจันเชียงขวางเชียงขวางห้าเวียงจันเนาะประมาณนี้ ทุกคนได้เขาย่างเอาไว้เดี๋ยวพาทุกคนเข้าไปเบิ่งทางด้านในทางด้านในเด้นะเพราะว่าอ่าเพื่อประหยัดเวลาด้วยอีกอย่างตอนนี้เขาตักงเดถ่ายคลิปอยู่ค่อนข้างฮอนเลยเนาะเงืาเปียกหมดแล้วเนี่ยการตั้งใจที่จะมาอัปเดตให้ทุกคนได้เห็นภา,าพาาบาาานนาาพรรยากาศอยู่สถานีขนส่งโดยสารชายเหนือว่าปัจจุบันนี้มีผู้คนเดินทางออกต่างแข่งหลายสำหรับแต่ว่าจากที่เราสังเกตเบิง่ง เมื่อวานมาเมื่อนี้เอาขี่รถตามทางเส้นทางต่างๆในนครลงจนันนี่ค่อนข้างว่ารถยักเบาบางลงหลายเพราะว่ามีหลายพักวนหลายคนที่เอนานาได้พักเวียกแล้วก็กลับตั้งแต่วันศุกร์ก็มีแล้วก็บางคนก็อาจจะกลับเท่าทิศนะก็อิงตามความสะดวกของแต่ละคนว่าสามารถพักเวียกได้บเนะเพราะว่า สีเหแล้วก็อยู่ในนครหลวงจันทน์แถานี้ก็มีแต่คนตัองแข้งที่มามาเฮดเวียกอยู่เนาะอ,อยู่นครหลวงจันทน์แถานี้บริเวณนั้นจะเป็นบริเวณมองอคนจอดรถเวลารถโดยสารมาเขาจะจะไปจอดอยู่หันก่อนเนาะแล้วก็สีเปลี่ยนบ่อนที่รถมีมาแต่ตลาดเซาไาจอดอย่หันเพื่อเอาพวกคนจากในเมืองมาลงนี่เพื่อจะเกลี่ยมขึ้นไปรถจะเดินทางออกตั้งแข้งแล้วก็ รถเมย์กับสีรอท่ารับอโหริสานกับทางในเมืองน,นออา,าน,น้ำเนาะเอาขี้ให้ลืมแนะนำรถกนทางด้านนั้นด้านนั้นจะเป็นทางออกของสถานีนี่เนะเาะก็คือสีเลียว้ายเข้าไปเรียกกรแพงเขาเลยส่วนทางเข้าเนาะเวลารถเข้ามาเพลินจะเข้าทางนี้เนาะมันจะมีป้ายแนะนำว่าทางออกคนสี่ไปทางด้านบางขวางเขาตอนนี้เนาะอันนี้จะเป็นทางเข้าของเพลินี่เห็นว่าทางด้านในนี่มีรถลาทุกคน ไปทำวิ่งเขาต้องได้อ้อมไปก่อนไปแล้วอ้อมเบิ่งบริเวณที่เพื่อนมาจอดรถหลอดทาผู้โดยสารนี่เนาะอันนี้เป็นเป็นบอนจอดของรถเมยียแหละนี่ทางด้านในจะมีน,น้ำมมีปั๊มน้ำมันเนาะทุกคนที่มาป้ายหานกาแฟเแต่ว่าหานกาแฟทางด้านในเนี่ยบ,บริเวดแล้วเนาะ อันนี้น่าจะเป็นขอ่องอู้ซ่อมแปลงของบริษัทจิตระส่งยอดนิยมเาเพราะว่าทางด้านในนี้เราจะเห็นว่ามีแต่รถข่องบริษัทจิตระส่งยอดนิยมหมดเลยบริษัทจิตระส่งยอดนิยมก็ถือว่าเป็นบริษัทหนึ่งที่ว่ามีชื่อดังเรื่องการขนส่งโดยสารอยู่ภายในเฮานี้เนาะแล้วก็ทาง่าง,างประเทศมาดยกันอันนี้จะเป็นมังที่มารดารถตุกๆกจ็จะจะมาจอด เราถ้าครับเอาผู้โดยสารเข้าไปทางในเมืองนะเพราะวันนี้จะเป็นมอเอรที่รถเพิ่นมาจอดหลังจากเพิ่นเข้ามาไปไหนซานี่ผู้โดยสารเพิ่นจะามาลงอยู่วันนี้เนาะจะมีทางรถตุกต๊กๆรถเห็นมีรถแท็กซี่นะเมือก่อนรถแท็กซี่ก็มีเนาะแต่ว่าเข้ามาทางด้านในนี่เฮาจะเห็นว่าโดยส่วนใหญ่จะเป็นของบริษัทจิตประสงค์ญานิยมเพ่จะมาทางข้างไปรถต่างๆ มีตะปายรถอ่าของบริษัทจิตประสงค์นอดน,นิยมเลยในมต่ละครเราจะเห็นรถมาเข้ามาทางด้านนี้เนาะคือาทางด้านนี้จะเป็นทางออกส่วนเบื้องนั้นขอโทษเนาะทางด้านนี้จะเป็นทางเข้าเอาพีชเมื่อกี้ส่วนทางออกจะพูดพอแหละเห็นรถไปได้เห็นบ่รถตู้กาลังออกไปคันหนึ่งแล้วสองคัน,นกําลังนําไปเพราะช่วงน,นี้ก็จะ,จะมีการเพิ่มเที่ยวนะทุกคน ท่องเที่ยวรถโดยสารในในบางบางสายพอบางสายมันก็มีรถลายอยู่แล้วแต่ว่าบางสายมันรถบอเพียงพอิ่นก็มีการเพิ่มเที่ยวขึ้นคือตะยางบ้านเขาเองเฮ้ยบ้านเขาเองปกติจะมีอ่ามือละเที่ยวก็คือมือนึ่งจะมีรถคันนึงออกอ่าจากบ้านมาแต่เ้าล้วก็มาจอดสถานีนี้แล้วจะกลับประมาณ1โมงเนาะ1โมงแล้วว่า12โมงถ้าได้คนแล้วเขาจะกลับ แต่ว่าในช่วงนี้ก็จะก็มีการเพิ่มเที่ยวขึ้นมาอาจจะเป็นสองสามเที่ยวเพื่อว่า,าห้องครับผู้โดยสารที่จะเดินทางกลับบ้านเนะาะเพราะว่านะ่าเฮาก็อยู่คนละเ,เขาไปทางอินเทอร์บอินเทอร์บกับขึ้นกับเมืองอินเทอร์บแต่ว่าจะเข้าไปทางเมืองเฟืองเนาะทุกคนยังบอกว่เมืองเฟืองเี่นั้นจะมีผู้หขาหลายเดี๋ยวสงการเฮาสิไปเที่ยวแล้วก็สิอัปเดตให้ทุกคนเบิ่งอีกเนาะโอเคเนะี่ทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็สิพาทุกคนมาเลาะเบิง่งบรรยากาศอยู่ภายในสถานีขนส่งโดยสารสาย เนี้ยนี่ประมาณนี้แล้วเนาะสำหรับไผที่ว่าเบิ่งมาจนฮอตจนนี้ก็ฝากกดไลค์กดซับสไครป์ซองเ่าเพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้เหตุคลิปต่อไปแล้นอกจากสีเหตุคลิปสั้นๆเนาะก็ถือว่าให้ทุกคนได้เห็นบรรยากาศรวมๆอยู่ทางด้านในสถานีนี้วันนี้ก็จะขอปิดคลิปนี้ซ่ำนี้นะทุกคนไปแล้ว